มาเริ่มเลยนะ หนึ่งไม้พอ
เฮ้ยพี่อยากได้เพิ่มอ่ะ
เอ้ยไม่ได้มึงเลือกแล้วมึงเลือกแล้ว
โอ้
มึงไม่โลภ
ต่อใช่ไหมยังไม่หมด
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาเอากันดิมาเอาตรง
ก็มีต่อผมรู้
ไม่คือเดี๋ยว พี่จะให้ทางเลือกก็คือ พอใจแค่นี้หรือว่าจะเอาเพิ่ม ถ้าเอาเพิ่มก็ต้องสู้กับพี่ตัวตัว
มองว่าผมเริ่มคนหายเริ่มคนหายเริ่มเยอะแล้วนะพี่
ไม่รู้ผมไม่เห็นข้างหลังเลยอะครับ
ใครเสร็จแล้วมาสอนอบนเลยนะ อยู่ตรงที่ลานจอดฮอ
จี้อย่าเพิ่งทิ้งผมผมไม่รู้ทาง
สอนอบนน่ะ
ไม่หมอหมอหมออยู่ไหนหมอที่ดำน้ำอยู่น่ะหมออยู่ไหนอะ
ไม่รู้ครับมันมองไม่เห็นแบบ
หมอแล้วผมเห็นหมอ
ดินเกิดยัง
ตอนนี้ในวอลเหลือสิบแปดหายไปไหนเจ็ด
ไปรับอยู่
แคสแล้วที่ผมก็แคสนะเมื่อกี้แคสอย่างบ่อยเลย
มาแล้วครับผมตายบนหลังคาครับที่หมอทาเคดาทักว่าใครตายนะผมเองครับ ผมโดนเสาแทงท้องครับผมเมื่อกี้
ฉันรอพวกนายอยู่ที่สอนอบนแล้ว
ไปเรือก่อน
เรื่องผมไปไหนดิ
ไปเรือก่อนครับ ไปเรือก่อน
แต่ละคนอยู่ไหนวะเนี่ยหาพี่ผมไม่เจอเลยนะ
เนี่ยตายสองคน ตายสามคน ถ้าเคดะมีคนตาย ถ้าเคดะมีคนตายอยู่เขาโคเคนสามสี่คนอ่ะ
กู
โอเค เฮ้ย โอ้โห
ประมาณหกคนอยู่บนโคเคนที่ตาย
เบอร์อะไรครับ
ตรงไหนของสอนอเมืองบนเหรอ
เก้าเจ็ดเก้า
ไม่ต้องไม่ต้องเซลฟี่แล้วถึงเนี่ยเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหม
ใช่พี่
ว่าจะอยู่ทางแถวๆ
เก้า
ขวา
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหกเจ็ดครับ
อยู่ไหนอะตู้ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วยังอยู่ข้างล่างข้างบนเนี่ย อยู่บนเรือเนี่ย
เออมาตายตรงไม่
โอเคของเรา พอใจแค่นี้หรือว่าอยากได้เพิ่ม
สูงจังอะ
แค่นี้ก็นะครับพี่
อ๋อแค่นี้นะ โอเค
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่รู้บอกหนูกดชิปตลอดหนูก็กดมาเลย
ไม่ต้องกดชิปพี่ชิปมันทำให้ช้าพี่พี่ต้องปล่อย
รับเบอร์อะไร
ปล่อยไหลถึงแน่นอน
เบอร์อะไรวะอ่าห้าสามเก้าเก้า
รับพอใจแค่นี้หรืออยากได้เพิ่ม
พอแค่นี้แหละ
อ่ะแค่นี้โอเค
ไปชนไอยูชวดทิ่มเลยเห็นไหมพี่ไอยูตกเหรอ
อ่ะ
สามสามเก้าแปดศูนย์เจ็ดเก้าครับ
แปดร้อยสามร้อยแปดสิบครับ
อ่ะไป
ตายตรงไม่มีตีนวิ่งมาเดี๋ยว
ใช่เหรอพี่
เออสองอัน
สามเก้าแปดศูนย์เจ็ดเก้า
ดีนะผม
ใช่ครับ
ไปสองอันนะผม
เบอร์ผม
โอเคเอลอยากพอใจแค่นี้หรือว่าอยากได้เพิ่ม
เอาพอใจแค่นี้แหละพี่
โอเคของเราอะไร
ฮะยังยังไงนะครับ
เบอร์อะไร
แปดร้อยสามร้อยแปดสิบ
พอใจแค่นี้หรืออยากได้เพิ่ม
เพิ่ม
พอใจแค่นี้หรืออยากได้เพิ่ม
ถ้าได้เพิ่ม ถ้าทำไม่ผ่านยังได้ตรงนี้อยู่ไหม
ได้ได้
ไปต่อดีกว่าครับ
อ่าควักวุธมา
หมอตรงนี้หมอ
เฮ้ยโอ้โห
ถ้าชนะถ้าชนะพี่จะให้สิบห้าพวงถ้าแพ้จะได้แค่แปดพวง
ครับมีคำคมของคนเศร้าไหมครับพี่
ต้องชนะด้วยเหรอ
หนึ่งไม้หลบหลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อนมาเริ่มเลยนะหนึ่งไม้พอ
เฮ้ยพี่อยากได้เพิ่มอ่ะ
เอ้ยไม่ได้มึงเลือกแล้วมึงเลือกแล้ว
โอ้โห
มึงไม่โลภ
เขาถ่ายรูปขิงเฉยๆฮะน่าจะ
เอาไว้แปดนะครับ
ปกติของ
ครับ
ถ่ายเฉย
ไอ้เชี่ยแล้วขึ้นข้างบน
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวรอไม่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมึงเล่นแทนกู
อ๋ออ๋อโอเคพี่
เออเบอร์อะไร
หนึ่งหกหกเจ็ดสองศูนย์
วิ่งเข้าไปเกือบสุดเลยฝั่งขวา แล้วมันจะมีห้องห้องนอนอ่ะ
อ่าพอแค่นี้หรืออยากได้เพิ่ม
ฮะ
พอแค่นี้หรืออยากได้เพิ่ม
พอแค่นี้คือเท่าไหร่เหรอพี่
ก็พอแค่นี้หรืออยากได้เพิ่ม
พอแค่นั้นแหละพี่
โอเค
หนูเห็นสภาพเมื่อกี้แล้วอย่าเลย ถ้าหนูจะต้องเล่นกับพี่เอลก็ไว้ก่อน
โอเคพี่รายงานตัวเสร็จครับ
อ่าของเราพอแค่นี้หรืออยากได้เพิ่ม
ไม่อยากเล่นกับพี่เอล
อ่าถ้าเพิ่มนี่คือต้องทำอะไรครับ
ก็อยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้ต้องเลือก
เอ้ยแต่มันไม่รู้อะพี่เลยพี่มีแนะนำปะ
แล้วแต่เองเลยน้อง
เอาถ้าพี่
เพิ่มคุ้มนะ
เออคุ้ม
หรือเปล่า
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มหรือเปล่าแต่ว่าพี่เอล
ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าผมก็คงไม่ได้ครับอะไรอย่างนั้นไม่เอาเดี๋ยวครับผมครับ
โอ้
ผมเบอร์สอง
ขออนุญาตครับ
สามเก้าหกศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ
สามเก้าหกศูนย์หนึ่งเจ็ดนะ
ใช่ครับ
พี่เลยพี่
สองหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
ทำไมหรอ
ผมไม่มีผมไม่มีน้ำยาไอ้ว่ายนะไอ้ไม่มีไอ้นี่ยาวิ่งไวเว้ยจบเลย
ไม่ครับมาไง
สองหกเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะ
ใช่ครับ
พอแค่นี้อยากได้เพิ่ม
เอาเพิ่มเลยครับ
อ่ะเอลไป
ผมครับแค่อาวุธอย่างเดียวผมไม่ได้ทำ skin ไม่ได้ทำอะไรปะ
เองดูดิ
ชนะได้สิบห้านะแพ้ได้แปดนะ
อ๋อคือต้องหนึ่งหนึ่งเหรอ
เอลอะนะ
โอ้ยอย่างนี้น่าสนใจเลย
วิไม่ได้ไม่ได้เองบอกไม่เอาแล้วไง
เออจบแล้ว
เก็บเลย
ไม่ถึงเรื่องขำๆไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่
ไม่ก็รอให้คนคนอื่นเขามาเสร็จก่อน
ใช่ไม่งั้นก็รอให้คนเล่นเสร็จ
ไม่ว่างๆมึงขับรถไปช่วยกู้เพื่อนนะมีเพื่อนตายหมดหรือยังอ่ะกู้หมดยัง
กู้มาได้คนหนึ่ง
หมออยู่ไหนเออหมอหมอหมอที่ผมพามาด้วยเขาหายไปไหนวะ
ไม่คือเราไม่สามารถจุดหมอ
ไป
หมอไม่เห็นไงก็เลยไปกู้ไม่ได้
พี่คิดผิดแล้วที่พี่มาสู้กับพี่เอลอะ
ไม่มีตลอตายนะไม่มีตลอตาย
พี่คิดผิดมาก
จุจอยจุจอย
หมอเป็นไง
ไปเอางั้นเหลือแปดอันนะ
ครับ
หมอครับสนใจวัดเวทกับผมป่ะครับ
ๆวัดเวท
คำคำครับหมอเดี๋ยวถ้าผมแพ้ผมให้แสนหนึ่ง
อ่าได้ครับ
อู้ยได้เงินด้วย
เอาล่ะรีบมาเลยฉันยังรอพวกนายอยู่
ฉันกำลังว่ายน้ำไปอ่ะ
สู้พี่ยูสู้
อยู่ว่ายน้ำกี่รอบเนี่ยวันนี้
เนี่ย
ว่ายไปสามรอบ
ฮะ
เบอร์อะไร
ลงมาก็ลงมาน้ำอีกแล้วก็โดดลงไปแล้วว่ายน้ำอีกขับรถก็
เบอร์อะไรบอกเบอร์มาเลย
สามวินใช่ไหมหมอสามวินนะ
จำเบอร์เองไม่ได้
สามวินนะหนึ่งหนึ่งส่วนนะ
ตอนรอบนโคเคนหมดหรือยังอ่ะ
ใช่ครับว่าไงว่าไง
ยังยังไม่หมด
อยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
มันพวกพี่เหรอ
ได้เพิ่มไงครับว่าไงพี่
ก็นั่นแหละถามไงอยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
พี่ก็ตอบแค่ว่าอยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้แค่นั้นพอ
เสียงอยากว่าไงครับ
ไม่เออพี่ตอบแค่
ต้องมาเพิ่มดิว่าจะยอม
เอาเพิ่มมาพี่เอาเพิ่มมา
เอาเพิ่มไปเอลไปควักอาวุธเลย
ควักอาวุธเลยพี่ไป
ตีใครอ่ะ
ตีเอล
ตีกับพี่เอล
เชียร์ไม้สามมันหนาวดี
ไม้จืด
ไม่ได้ของ
ไม่ก็ไม่ไม่รอรอรอแป๊บนึงรอเอ้ยออกออก
ออกอย่าเข้า
ออกออกจากวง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 
อย่าเข้าตรงกลางเรียบร้อย
อยากได้เพิ่ม
ตีกับพี่เอล
อยากได้เพิ่ม
ไม่ต้องถ่ายเพิ่มแล้วครับไคลี่ถ่ายแค่นั้นพอ
อ้าวโอเคครับไม่ทันละ
เอ้ยมันไม่แตกวะเมื่อกี้โดนก่อนนะเอ้ย
พี่วิทย์แปดอัน
เอาไปแปดอัน
พี่ขอโทษครับ
อ่าใครยังไม่ได้ ไอ้กุมภาอยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
มันยังค้าได้เหรอพี่เนี่ย
ได้ได้อยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
เอาแค่นี้
แค่นี้โอเค
ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ
โอเคเราเบอร์อะไร
หาหมอแล้วอะผมอุ้มขึ้นไปแล้ว
เอ่อศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ครับ
อยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
อุ้มหมอไปแล้วนะผมอุ้มไปแล้ว
ต่อใครยังไม่ได้ต่อแถวครับใครยังไม่ได้ต่อแถว
เพิ่มกับพอแค่นี้แตกต่างกันยังไงครับ
ก็ถ้าพอแค่นี้ก็จะได้สิบสิบวงครับ
อยากได้เพิ่มก็ได้เพิ่มเลยได้ได้ได้สิบห้า
ได้สิบห้าถ้าอยากได้เพิ่ม
ถ้าอยากได้เพิ่มก็สิบห้า
ได้เพิ่มดีกว่าครับ
อยากได้เพิ่มเหรอ
ได้เพิ่มก็ไปเลย
ควักไม้เลย
ไปตีกับพี่เลย
ควักไม้เลยถ้าแพ้จะเหลือแปดนะ
ให้เลือกได้เลยไม้มีดให้เลือกได้เลย
ไม่ไม่เอาแค่ไม้เอาแค่ไม้เอาจบไว้ไว้โมโต้โมโต้อยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
ขอเพิ่มเป็นห้าสิบได้ไหม
ไม่กูจะเอาอาหารที่ไหนไว้มึง
พี่เอวไม้สองเลยนะ พี่ดูก่อน
เราเน้นขี้โอ้ไม้สองกระจอก
ฮะพี่เอลไม้สอง
ปลาไม้แรกครับ มันใส่ skin ครับ
skin ไม้ซิมเพิลไม่ใช่หรอเอ้ยไม่ใช่ skin ไม้เซิร์ช
เอาเอาแค่นี้ก็พอละ
แค่นี้โอเค
รู้มันอยู่ข้างกูก็เลยเบียดนะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสองสอง
หกสี่หกสี่ศูนย์เก้าครับ
เอาพอแค่นี้หรือว่าอยากได้เพิ่มฮะ
พี่จี้ไปเอาเพิ่มเหรอ
ครับ
เออรอก่อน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 รอ
อ๋อ
ใครอยากได้เพิ่มไปรอตรงนู้นไปรอหลังตรงนู้น
เรียบร้อยพี่วิทย์
หมอไอดีได้
ของเราอยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
พอแค่นี้คือถ้าถ้าหนูอยากได้เพิ่มแล้วหนูแพ้คือหนูจะได้ไหม
มันจะได้แต่จะได้น้อยลง
น้อยลงด้วยเหรอ
ใช่ถ้าพอแค่นี้ได้สิบถ้าแพ้ได้แปดอยากได้เพิ่มได้สิบห้า
หมายเอาหมายถึงพวงมาลัยใช่ไหม
ใช่
หนูไม่สนพวงมาลัยหรอกหนูสนตี
โอเคงั้นเราจะให้พวงมาลัยใครอ่ะ
ฮะ
จะให้พวงมาลัยใครอ่ะเราไม่เอาพวงมาลัย
ขอบคุณครับ
โอเคให้ยีราฟนะ
ขอบคุณครับ
อันนี้มันลูกมึงเหรอเนี่ย
ให้ผม
ลูกพี่เอว
ผมป้าสิให้ผมสิ
ไม่ไม่งั้นไปตีก่อนสิ
ก็ไปตีสิ
พี่เอาควาตีก่อนพี่เอาควาตีก่อน
ขอบคุณ
ไม่แล้วแล้วคือไม่ใช่เท่าไหร่ไม่รู้
ใครรีบแพ้แล้วเหรอ
อันนี้ใคร
ใคร
คารีแพ้แล้ว
แพ้มาเลย
พี่ควายใหญ่เสียชื่อเว้ย
ทำไมแฝด
พี่ควายเอาเว้ย
อะไรนะ
เหมือนแฝดเลย
พี่พี่
ใครรีบยังไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ครับแพ้ครับ
มีแฝดพี่
ฮัลโหล
แพ้เอาไปครับว่าว่าว่า
ผมมีอะไรเสนอครับ
เรียบร้อย
สนใจแบบจัดแบบสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้ากับหมอไหมล่ะดูหมอเขาชอบเล่นอาวุธกันนะ
พี่ยังไม่ว่าง
ขวาดิ
โอเคโอเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
ในที่สุด ในที่สุด
มามารับเลย
ชนะ
หันมาหันมาหันซ้ายนิดนึง
ชุ่มฉ่ำไหมน้อง
ทำไม
เอาไป
เล่นลี่อย่างนี้วะควา
ใครต่อไปใครต่อไป
อะไรนะ
ทำไมเล่นลี่เองไม่อย่างนี้วะควาเล่นลี่เอง
เอาเราอยากได้อยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
เอาเพิ่มครับ
ผมมารับด้วย
เพิ่มหมดเลยเหรอต่อคิวดิแยะเพิ่มไปเพิ่มไปรอข้างหลัง เพิ่มไปรอกำแพงข้างหลังหลังเส้น อยากได้เพิ่มหรือพอแค่นี้
อยากได้เพิ่มค่ะ
โอ้โหเพิ่มมาหมดเลยเว้ยไปไปรอข้างหลังเลยรอข้างหลังใครอยากได้เพิ่มไปรอข้างหลัง
เพิ่มครับเพิ่มครับ
เพิ่มไป
ครับ
ขับมาตรงเลมเลสด้วย
เพิ่มได้ไหมเนี่ย
อยากได้เพิ่มไปนู่นเลยไปข้างหลังเลยไปข้างหลัง
เออข้างหลัง เออ
หนูไม่เอาอะไรหนูจะตี
ฮัลโหลทำไมผมตายวะ
พอเราเอาเพิ่มหรือพอแค่นี้
ไม้เลยข้างหลัง
น้องลีนหนู
โอเคพอแค่นี้เอาไป
ลูกมันในโยแกเห็นเลย
เอาเลยป้าเป็นหัวนิ่มจัดอ่ะ
อ๋อเหรอแต่ป้าต้องยอมหนูนะ
ไป
พี่เลยพี่พี่เลยพี่
หนู หนูอยากตี
อยากตีก็ไปเลยครับข้างหลังเลย
โอเค
คือไม่สนพวงมาลัยจะตีอย่างเดียว
เมื่อพวงมาลัยไม่ให้เอาไปให้ไปกล้าเลย
เอาละ
อ่า
เออพี่พี่เออ
อายุพอแค่นี้หรือว่าเพิ่ม
ไม่ใช้อะพี่ผมอยาก
มีปะ
ใครใครมาก่อน
ฮะ
มีไหมเอาเพิ่มก็ได้
เอาเพิ่มไปข้างหลังเลย
ใครใครมาก่อนใครมาก่อน
พี่หนูชนะ
อ้าวก็ไหนบอกว่าให้เอวอะ
ก็สิบห้าให้ไปยัง
ยังเดี๋ยวรอให้เอวอะ
นะครับขอด้วยครับเพิ่งมาถึงเลย
ขออะไรยังไม่ทันได้ตีเลย
ตีแล้วแพ้ปะ
ตีอะไรกันนะ
แพ้แล้ว
ต้องตีด้วยเหรอ
อ้าว
ต้องตีเอ้ยขอโทษพี่วิทย์ตีกับป๊าตีชนะ
มาเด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 
ไปดูทะเลาะกันนะ
ได้เยอะจัง
อ้าว
จบยังเนี่ย
สล็อตอะไรวะ
ไปดูทะเลาะกันเป็น
พี่ฟ้าสู้สู้พี่ฟ้าสู้ตายไม้เหวี่ยงไปเลยพี่ฟ้า ไม้พลิกแพ้ไม้เหวี่ยงบอกไว้
อย่ามองศพพี่เมื่อกี้ใครมองศพอ่ะเรืออะไรกันไม่ไหวละ
มามารับของ
มามามาต่อแถวต่อแถวเลยต่อแถวละ
ต่อแถวแล้วมึงได้ไปเลยไหมเหรอ
ยังเลยยังไม่ได้เลยไม่ถึง
อ่า
อ่า
ไป
ไป
ตายแล้วพี่ติ๋ม
โอ้ยกระโดดมาทำไมวะ
ชุบมันด้วยชุบด้วย
นี่เป็นไงเป็นไง
อะดรีนาลีนยังอยู่ไม่ได้ทำไมไม่ไหวจังวะ
ไม่มี หมดแล้ว
กันหมดเลยอะ
ป้าเฮ้ยอ้าว
เออ
มา
เหลือใครอ่ะเหลือเหลือกี่คนอ่ะ
ต่อไปใคร
ต่อไปใครอ่ะ ไปนู่นไปไปกับเอลซ่า
ต่อไปใคร
ใครก่อนใครก่อนล่ะใครก่อน
มามาโอเคใครใครมาเลย
มามึง
หนูหนูก่อน
เอ้ยมึงมึงแยกมาเลยสอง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 กูเอลซ่ามา
มาใบชามาใบชา
มาไม่ไม่ก็สองสองเลยหมอสองมาเลยชนะไปสามสิบอัน
โดนดิ
โอ้ยหนูล้ม
ใบชาไม่ผิด
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้สัตว์เอลซ่าไอ้เหี้ยมึงนอนไวจังอะ
สามสิบอันนะหนูได้ยินนะ
สามสิบอันนะหนูได้ยินสามสิบ
อ๋อไม่ไม่ก็คนละสิบห้าถูกแล้วพี่ไม
ก็งงตรงไหนก็คนละสิบห้าไง
อ้าวคืออะไรอ่ะ
นึกว่าคนละ
โดนไม้ซอยเท้าตาย
บ้า
คนละสามสิบอัน
โอ้โหแล้วเขาซอยเท้ามาหาผมแต่ผมยืนที่ผมตาย
ไป
แอปขึ้นค่ะ
เป็นไงพี่ใบเราสุดยอดตีเราสุดยอด
ไม่ทำอะไรเลย
เอ้ยเอ้าเดี๋ยว
อ้าว
พี่ใบพี่
มามามา
เอลซ่ามึงนอนไวจัดไอ้สัตว์
ไหวไหวดิพี่ผมยืนรับไม้เขาวิ่งซอยเท้าจิ๊ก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 มาตีผม
มาดิสองคนสุดท้ายใช่ไหมสองคนสุดท้ายมาเลย
ใครมาผู้ชายผู้หญิง
พี่นาวต่อพี่ไปรอพี่ก่อนเดี๋ยวครับ
หลอดนะพี่ชายหลอดคืออะไรวะเฮ้ยสวยไม่ต้องถึงเกิลไม่ต้องถึงมือกู
ก็ตายพี่ก็ตาย
อ๋ออ๋อใครขอยืมขับหน่อยได้ไหมอยากลองขับอ่ะขอลองล็อก
ตายหมดตายหมด
อ๋อใครล็อกรถ
หลอดหมดอ๋อหลอดข้าวใช่ไหม
พี่ขึ้นมากับผมบ้าง
อ๋อที่นี่มันตายแล้วหลอดไม่ reset นี่หว่าลืม
เราเราจะขึ้นยัง
หมดหรือยังหมดหรือยังมามาเอามาไป
หนูยังไม่ได้ตีหัวใคร
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปในเมืองไหม
โอ้โหไวมาก
หมดเลยใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ยังยังไม่ได้หมอหรือตำรวจคนไหนจะไปในเมืองไหมครับจะไปแล้วนะ
อ้าวมึงยังไม่ได้เหรอกลุ่มแล้วมึงแพ้เลยชนะ
ยังไม่ได้เล่น
อ้าวเล่นปะล่ะมาดิ
มาดิพี่กับผม
มาดิ
สามวิน
เฮ้ย
อันนี้คือไม่กลับมาใช่ไหมคือจะ
ไม่มีสติอะเด็
พูดที่เป็นทางการ
เออ
สามบิน
เออไม่มีสติอะเด็เนี่ย
ยังไม่ตกลงกติกาเลยมะ
กติกาอะไรว่าหนึ่งทุกคนมันแพ้ไม่แพ้มันก็ต้องได้แปดเอาไปเลยแปด
หรือจะหนึ่งหนึ่งต่อต่อหรือจะเอ้ยเอาเอาเอา
อ้าวเนี่ยตายไปหนึ่งนะไอ้สัตว์
ตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วเอ้ยเอาเอาเอา
กวาดหมดแล้ว ไป
กูผ่าแก้แค้นพี่เอลซ่าด้วยพี่
นี่เท่ากับหนึ่งศูนย์
บ้านกับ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 บ้าน
กลับกลับเมืองกลับเมือง
พี่เลิฟขึ้นมาพี่เลิฟ
กลับเมืองเออกลับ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 
แล้วประชาหาย
ไม่ได้ที่หลักอะไรมั่วแล้ว
เฮ้ยแล้ววะเนี่ย
อันนี้จะได้หรือเปล่า
ชีวิตเราเราเราหายแล้วเมื่อกี้
ไม่มึงได้แปดเนี่ย
ประชาหายไปไหนอะ
ตอนนั้นผมชนะนะ
ไม่ก็ตอนมันตัวตัวมันไม่มีสองสองไคลี่ได้ไปแล้ว
อ่ะผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้
อ่าเอาไปไป
พี่มีใครเห็นมานัดไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
มา
ไอ้ยู
เชี่ยไม้อะไรวะเนี่ย skin อะไรวะเนี่ย
โอเคแทงหน่อยหนู
ไม่กินอย่างนานอ่ะเขาอยากแก้พี่เขาอยากแก้
ใช่
อ่าเดมาเดมาเดอยากแก้มาเด
นี่นี่นี่เขาอยากแก้
ไปไหมขวาง
กินข้าวก่อน
ไปไหมใครไปไหมใครไปไหมใครไปไหม
โอเค มาแค่นี้แหละกิจกรรม
แล้วเพิ่งมาเหรอ
อ้าวพี่เบก้า
ไปละไปก้าไปละเดี๋ยวทีมอ่ะ
อ้าวพี่ทีม
อยากขับอ่ะอยากขับอ่ะขอขับได้ไหม
ได้
เอาวันนี้ทีมมันจะขับฮอเขาไม่เล่นให้วันนี้ว่ะ
เออผมอยากขับมากเลยเนี่ยแม่งไม่ขับแม่งไม่เล่นกันวันเนี้ย
อาบน้ำฉันต้องอาบน้
โอเคนี่หายหายไหมหรือว่าคาใจไหม
เออเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราคุยกับมันนะ
ำอ่ะว่า
ทำไมถึงให้ต้นว่านไปตอบคนไปสอบคนชื่อโตทั้งๆที่เขาทำไมครั้งๆที่เขาอคติกันอยู่อ่ะแล้วทำไมถึงให้เขาไปสอบกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าให้ต้นว่านสอบต้นว่านเขาไม่ให้ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเขาอคติกันอยู่
ไม่เออมานัทเป็นคนสอบ
ใช่มานัดเป็นคนสอบแต่คำตอบหนูนั่งฟังคำตอบมาคำตอบมันก็ไม่ได้ผิดนะ
มันอคติกันเรื่องอะไร
ไม่ คือเขาเป็นใคร
เออมันเป็น
เขาคือตำรวจเก่า
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เล่าดิเล่ารายละเอียดหน่อย
คือในนั้นอ่ะมันมีต้นว่านกับมานัสสองคนใช่ไหมซึ่งหนูไม่รู้นะว่าใครเป็นคนตัดสินใจว่าไม่ให้เขาผ่าน
แล้ว
แล้วหนูก็เลยสงสัยว่าเอาทำไมให้ต้นว่านสอบมันต้นว่านก็อคติกับเขาอยู่
เราเรารู้ได้ไงว่าอคติ
เออมันอคติเรื่องอะไรเนี่ย
เพราะว่าเขามาบอกหนูไง
ใครอ่ะ
พี่โตไง
โต
ไอโตชิโร่อ่ะ
ไม่ใช่โตชิโร่โตเฉย
คืออย่างนี้นะพี่บอกตรงๆสุดท้ายแล้วตรงนั้นน่ะถ้าเกิดใครเป็นคนสอบคนนั้นก็ต้องเป็นคนรับซึ่งถ้าเขาไม่โอเคก็เท่านั้นเลยไม่งั้นถ้าเกิดอยากให้เป็นคนรับโปโกะต้องเป็นคนไปสอบซึ่งอันนี้เขารู้จักกับโปโกะใช่ไหม
เขารู้จักกับเซตตำรวจเก่าทั้งหมด
ก็นั่นแหละก็คืออย่างนั้นมันก็ต้องใครเราจะมาว่าเขาตามหลังไม่ได้ในเมื่อเราไม่ได้อยู่
หนูแค่อยากรู้ว่าทำไม
อ้าวแล้วเราจะมาวีนพี่ทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้วีนหนูแค่อยากรู้ว่าคำตอบเขาผิดตรงไหน
รอเนี่ยถ้าหนูไม่รู้อะรอรออ้าวแล้วหนูบอกหนูไม่รู้ว่าผิดตรงไหนแต่
เราห้องยศสูงหรืออะไรทำไมไม่ถามเหรอ
หนูนั่งฟังอยู่
ฮะ
หนูนั่ง
หนูไม่ได้นั่งฟังเขาบอกคำตอบหนูมาว่าเขาตอบไปแบบนี้
คือสุดท้ายแล้วอ่ะพี่เป็นคนพี่เป็นคนเขาเป็นคนมาบอกพี่เองไอ้พวกนั้นมันบอกว่าสุดท้ายคำตอบของเขาอะถูกก็จริงแต่เขาอะพูดจาหรืออะไรที่เป็นอีโก้ทั้งหมดเลย
ก็คือเขาอีโก้ก็เลยไม่รับ
คืออย่างเช่นคำถามที่บอกว่า เอ่อทำไมถึงเอ่อเวลาเราไล่เคสแล้วเราขอว่าเจ็ดไม่มีใครพูดหรืออะไรเงี้ยทำไงเขาตอบว่าอะไรเขาบอกโปโกะเขาตอบว่าอะไร
เขาตอบว่าก็อ่าถ้าเขาไม่ตอบผมก็เงียบสิครับ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ตอบจะให้ผมไปด่าเขาหรือไง
มันบอกว่ารอบหน้าเรียกผมก็จะไม่ไป
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาเบิกรถ
มันบอกไม่ตรงกันใช่ไหมอันนี้
ก็มันมาบอกพี่อย่างนั้น
ใช่
สุดท้ายแล้วคือกูบอกว่ากูแล้วแต่เลยมึงเป็นคนสอบแล้วก็มึงเป็นคนอยู่ด้วยถ้ามึงไม่โอเคก็ไม่เป็นไร
ไปได้ไปได้พี่ติ๋ม
ก็ไม่รับ
อ่ะอันนี้เป็นคำถามพี่พี่กลับกันถ้าโปโกะเป็นคนสอบแล้วเขาตอบมาแบบนี้โปโกะโอเคหรอ
โปโกะก็ไม่โอเคแต่แค่โปโกะอย่ารู้ว่าทำไมมันถึงไม่ตรงกันแค่นั้นเอง
ก็เขาต้องเล่าแต่เรื่องด้านที่เขาถูกอยู่แล้วไง
คือสุดท้ายแล้วอ่ะมีเรื่องอะไรอ่ะก็ต้องรอคุยกับเจ้าตัวหรือว่าคุยสอบถามหรืออะไร
หนูก็
อ่ะเอลซ่าขนาดตรงนั้นน่ะ
นี่แหละ
ที่พี่ที่พี่มีปัญหากับนักเรียนตำรวจที่อสอบอ่ะพี่ก็ไปถามใช่ไหมพี่ก็ไปคุยใช่ไหมสุดท้ายมันต้องมาคุยอย่างนั้นคือซึ่งเราเราต้องคุยในเชิงที่ว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่ในพื้นที่หรือเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราก็ต้องมาถามเขาก่อนหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่อยู่ดีมา
ของโปโกะคือยังไงนะพี่ผมไม่ได้
ไม่คือหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรหนูมาถามหาพี่มานัทเฉยๆว่าเออพี่มานัทอยู่ไหม
ฟังก่อนฟังก่อนไอพี่วิทย์ตะกี้น้องน้องถามหามานัทจริงพี่
ไม่เราก็คือเราเราคือมาวีนยังไงคือทุกทุกอย่างมา
ไม่ได้มาวีนเลย
บอกว่าแล้วไม่คือมาถึงมึงมาบอกกูเลยใครบอกให้พี่ต้นว่านไปสอบคนนั้นบอกแล้วใครล่ะกูจะรู้ไหม
เสียงตะกี้นี้หนูวีนจริงๆโป้ย
มึงพูดมาอย่างนั้นเลยกูกำลังตีเล่นเนี่ยตรงเนี้ยมึงบอกเลยว่าใครเป็นคนบอกให้พี่พี่ต้นว่านไปสอบคนชื่ออะไรโตอ่ะถามว่ามันเป็นคำถามที่มึงถามกูไหมล่ะตรงเนี้ย
อ่ะหนูก็ใช่
มึงถามมานัดมึงไปถามหากุมภาแต่มาคุยกับกูมาถามใครเป็นคนมาสอบให้นี่แล้วกูบอกอ้าวแล้วกูจะไปรู้เหรอกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่อคนที่มาสอบเป็นชื่ออะไรแต่แค่มันมาบอกว่านั่นแหละสุดท้ายแล้วเขาดูอีโก้พี่ถึงเขาตอบถูกหรืออะไรเงี้ยแต่เขาดูทำงานกับเพื่อนร่วมงานไม่ได้หรืออะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ว
ขนาดตอนเขาไปเล่าให้หนูฟังเขายังเล่าอีกแบบหนึ่งเลยเนี่ยพอพี่วิทย์ได้ยินคำตอบมาพี่ก็ไม่โอเคมันก็อย่างนั้นอะแค่นี้เลยไม่เป็นพี่พี่ก็ไม่ถามมานะต่อแล้วถ้าตอบแบบนั้น
เพราะมันมาบอกว่านั่นแหละก็คือพอมันข้อคำถามมันมีไงว่า คือเราวอเจ็ดเพื่อนไม่ตอบ หรือว่าเพื่อนไม่ช่วยทำไง ก็บอกว่ารอบต่อไปถ้าเขาวอเจ็ดก็ไม่ช่วย
ไปลิงตรงไหนอ่ะ
แลนฟ้าแลนฟ้า เหมือนไหว้แม่เลย
โอเคครับ
เออแค่นั้น
คือพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้จะว่าโปโกะหรืออะไรนะแต่แค่ตรงนั้นน่ะเหมือนโปโกะจะคาดคั้นเอาอะไรกับพี่อ่ะซึ่งพี่ไม่รู้เว้ยพี่ไม่รู้เรื่อง
หนูก็รู้ตอนแรกหนูก็แค่จะมาหาม้าเฉย
อ่ะแล้วแล้วเหตุการณ์มันเป็นไงกุมภากูกำลังเล่นเล่นอยู่แล้วก็แบบ ใครเป็นคนบอกให้
ผมไม่รู้นี่
ให้ต้นว่านสอบกูแล้ว
เดี๋ยวพี่เล่าพี่เล่าให้ฟัง
เออแล้วกูกูต้องตอบว่ายังไง
น่าจะปรากฏน่าจะรับสารข้างนอกมาว่าจากคนชื่อโตตำรวจเก่าอ่ะเดลต้า
แค่รับสารข้างนอกมันก็ไม่ใช่แล้ว
ที่ที่โทรเหรอ
ใช่ปะ
เราลองผบเก่าอ่ะ
เอออ่าประมาณนั้นแล้วทีนี้โปโกมันก็แค่แบบเนี่ยว่าเออทำไมถึงไม่ผ่านก็แบบโปโกมันก็แค่สงสัยว่าทำไมถึงให้คนที่มีอคติการสอบแต่จริงๆพี่เชื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวเรื่องอคติหรอกแต่พอฟังคำตอบอย่างเงี้ยโปโกมันอาจจะได้ยินจากคนชื่อโตอ่ะพูดมาอีกแบบนึงว่าก็ตอบถูกทำไมถึงไม่ผ่านโปโกมันเลยคิดไปฝั่งหนึ่งว่า เออมันไอ้ต้นว่ามันอคติมันเลยไม่ให้ผ่านหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะเนี่ยพอมาฟังคำตอบจากที่พี่วิทย์ได้ยินมาแม่งก็ตอบอีโก้จริง มันก็เลยทำให้แบบมันก็ไม่ผ่านมันก็ตามนั้นอ่ะแล้วทีนี้โปโก้เข้ามาถึงอ่ะโปโก้มันก็ถามพี่เอาตรงๆนะโปโก้เสียงหนูก็โวยวายนิดนึงแหละว่าเอ้ยแบบมาถึงทำไมถึงอย่างนี้พอถามพี่อ่านมานัทอยู่ไหนพี่ก็บอกไปแล้วว่ามานัทยังไม่เข้ามา แล้วหนูก็วิ่งมาหาพี่วิทย์ แต่เสียงหนูเอาวีนขึ้นมาอีก ประมาณนั้น
โตแลนฟ้าครับ
เนี่ยประมาณนี้เอว
ไม่คือคำถามอะคำถามมาถามกูว่าใครให้ต้นว่านไปสอบคนที่เขาอคติ แล้วคือกูน่ะยังไม่รู้เลยมันอคติอะไรกัน
เออพี่ก็เลย
ใช่เขามีปัญหาอะไรกัน
เรื่องอะไรกันหรออันนี้โปยรู้ไหม
รู้ ก็เพราะว่าคนชื่อโตเคยทะเลาะกับพี่ไลออน แล้วเหมือนตอนนั้น คนที่เขายศสูงกันพวกพี่ทศพี่ไลออน พี่โทมัสเขาเป็นเพื่อนกันเขาก็เลยไม่ฟังตำรวจตัวเองอ่ะ ก็เลยทะเลาะกัน
อ่ะโอเค แล้วต้นว่ามันเกี่ยวอะไร
งั้นอันเนี้ยพี่ตัดเลยได้พี่ตัดสินได้เลยนะสุดท้ายแล้ว แค่ตรงเนี้ย มันก็ยังทำให้ตำรวจแตกแยกเลยงั้นพี่ไม่รับ ไม่ว่าใครจะสอบก็ตาม แค่ตรงเนี้ยก็ยังทำไม่ใช่เกี่ยวกับสอบหรืออะไร แค่ แค่มีชื่อคนนี้มาตำรวจแม่งก็ทะเลาะกันแล้วเนี่ยงั้นพี่ไม่รับครับ
ครับ
บอกเขาตามนั้นเลย เพราะว่าเอาจริงอ่ะมันไม่ใช่เหตุผลที่ต้องไปบอกโปโกะหรืออะไรเงี้ย คือมาสอบใหม่ก็ได้เว้ยหรือว่าขอสอบกับอีกคนนี้หรืออะไรเงี้ยมันมันได้หมดอ่ะ ไม่ใช่ถามปัญหาว่า
เขาไปร้องเหรอเขาไปร้องใส่หนู
ไม่ได้มาร้อง เขาแค่มาถามหนูว่าเอาตอนนี้ต้นว่านเป็นตำรวจด้วยเหรอ ได้ข่าวว่าไปเป็นหมอ
เนี่ยโป๊ยถ้าเสียงหนูตอนที่หนูถามพี่วิทย์แบบ
มึงไม่ใช่แบบนี้เลยเว้ย
อารมณ์เสียเลย ถ้าหนูวิ่งมาถามแบบ พี่วิทย์เสียงแบบตะกี้นะที่หนูพูดไม่ได้ร้อง
เดี๋ยวกูใช้คำพูดที่ว่ามึงชอบใช้ก็ได้ ดู GoPro ปะกูมี overlay นะ ดูไหม น้ำเสียงอะ
มันครับตรงไหนอ่ะ
หรือให้พี่สมัครสมาชิกให้จะได้ดูย้อนหลังได้ อันแน่หาลูกค้า
อ่าฮะ
กลับกลับสอนอแล้วพี่
เออไปไปเบิก
มาทำอะไรกันวะ
เจอมาเจอเจอมีรถ
ไหนเอารถสี่ดี เอารถสี่ดี
หนูมีรถแล้ว
เอารถสี่เอารถสี่
แล้วหนูก็มีนี่ไงรถแท็กซี่อ่ะรถมิสเตอร์บี
เออแท็กซี่มาแท็กซี่มา
กลับวัวเฮ้ยเอ้ยอย่าลืมกลับวัวหนึ่งกิจกรรมจบละ
อีกสองคนไปไหมครับ
ไม่น่าไปอ่ะ
มันเล่นอยู่วิ่งมานะไปเลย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 เบิกรถละไปไหว้ลิงก่อนไปไหว้ลิงก่อน